Hey friend.
ว่าไง
มันง่วงนอน
ว่าไงว่าไง what's up what's up
แตกตีหนึ่งตีสองมันตายเออมันนอนแล้ว
ตายตายอีกตัวนึงเจ็บตัวนึงเจ็บ
ผมตก
โอ้กูตายเฮีย
Hey friend, get out.
เอาเอาเอาหน้ามึงอะเอาที่หน้ามึงอะ
สีจิ้งพิงสีจิ้งพิง
ชิงชิงเหลี่ยส่งไว้เหงาของแง่งอะอะของหน่อยงงตรงไม่งง
走你妈走你妈
อะทุนเนี่ยใช่ใช่ใช่มันเนี่ยใช่ที่มา
走你妈走你妈
เอ้ยเดี๋ยวมาไปเอาแก๊ปแป๊บ
มันอยู่ไหนกัน
ปัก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  I have four double barrel shotgun. ปักปัก
มันเล่นยาก
ปัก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 
ไม่เอาหรอก
ปัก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 
ขับขับได้ไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ตาย
เอาละ
เฮ้ยเฮียมาดูวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เอ้ยดุ้งเลยกูไอ้สัสเฮียอย่างก็เจอผี
ลูกซองหน้าพี่ ตายตายตายมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วรอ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 
เออ
ไอ้เหี้ยแม่ง double มาคนเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมล้ม
กูล้มด้วยเฮียเอ้ยโอ้โหอยู่บนหัวกูเลยมันล็อกกูอยู่มันล็อกกูอยู่ตายตายตาย
ตายตายหมดตายหมด
โอ้กระสุนกระเด็นมันนี่เลยเหรอ
เฮ้ยปลอปลอปลอเฮ้ยปลอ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 
Hey, 불교 thank you, 불교 thank you.
Put your hands
thank you.
Put your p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 ut your
put your
put your put your put put your
Thank you.
ปีนอีกพี่ไปไปแล้วต้องไปกันข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นะมันอยู่ฝั่งนี้แหละไอ้ท็อป
หัวกูเด้งเลย
ตายตายมันก็ตายมีตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่วางแล้วพี่วางแล้วชุดดิจาชุดดิจาพี่ อีกตัวนึงอีกตัวนึง
รีบทำโซลาร์เซลล์อ่ะ
เฮ้ยอย่าบ้าอือ
ตายตายตาย ตายตายตายหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ นี่ไงปีนก็โดนเนี่ย โอ้กูตาย
ผมจะปีนขึ้นไปไง
เออหน้าบ้านหรือกลางบ้าน เฮ้ยเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
แล้ว
เจาะข้างเหรอ โอ้สองบ้องด้วย
บนเลยเจาะกลางเลย
โอ้สองบ้อง
ตายตัวตายตัวโอ้โหแม่งมากันเยอะเลย
เยอะมากเยอะมาก
มันเปิดอย่างนั้นน่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
เจาะไหนวะ เจาะบนแล้ว บนไหนอะ
เรียบร้อยเปิดแล้วอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตู
แล้วไปแล้วไปแล้ว
สองบ้องสามบ้อง
โอ้โหไอ้เหี้ย
จบแล้วถ้าสามบ้องจบเลย
โอ้โหเจ็บเลย มันเปิดลงเปิดลง
แล้วก็เจอเหล็กไฮไง
เจาะลง
โอ้โหไอ้เหี้ยของออกไม่ทันเจาะเจาะลูกดำเจาะ
เติมฟังแป๊บ
เจาะลงมาเจาะลง ขอขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยเนี่ยต้องไปตอนนี้แล้วมันโดนแจมอยู่อ่ะไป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 
โดนใคร มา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 
แต่ของเสียไม่เป็นไรไป ตายตาย
โอ้
บ้องอยู่นี่บ้องอยู่นี่
ใครยิงผมวะ มันยังอยู่มันยังอยู่มันลงมา
ตายสองตายสอง
สวยสวยสวย
ตายสองบนตายสองหมดเลยหมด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 
สวยสวยสวย
เหลือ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 ตัวนึงพี่เค
เก็บเก็บแค่ปืนกับของระเบิดเข้าบ้านก่อนนะ มันคงแค่ข้างนอกมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
โอเคได้บ้องกับได้บ้องละ
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่
ตายตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมดตายหมดเหลือตัวปะ
ขึ้นสิวบ้านนะคุณอาคุณอาสิวบ้านนะเฮ้ยฝากเก็บของด้วยตรงนั้นอะ
ไปดูไปดูไปดู
ตายหนึ่งขโมยตายหนึ่ง
พี่เล้งพี่เล้งอย่านิ่งดิใช่ใช่ใช่ตีเตียงอันนี้ออกให้หมดเลยเนี่ยสาม
ไหนพี่วะ
มาเจาะลงเจาะลง
มันยัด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 ใส่เรา
เฮ้ยลูกไฮเนี่ย น่าจะล็อกอยู่อะ
เอรูปโปรไฟล์เป็นอะไรปะ
อ๋อตายตายตายไอ้เหี้ยมันตายด้วยเอ้ยมาดึงหน่อยหน้าประตูหน้าประตูปิดประตูก่อน
ผมเก็บมาหนึ่งแล้ว
ตาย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 หนึ่ง
เฮ้ยตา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 ย
ตายหนึ่งไหม
ตายเฮ้ยเปิดตัวเปิดตัว มันแบบไม้แบบไม้
ตาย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 
หลบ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  เอาตายตายตายเปิดเปิดไปเล่นเปิดไปเล่นเปิดไปเล่นเมื่อกี้มันลงมาตายกันเต็มเลย
ตายไหม ไอ้เหี้ยบ้อง เออบ้องนี้แม่งยังเถื่อนนะ ไม่ใช่หรือป้อมไอ้ป้อมเนี่ย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ป้อมไอ้ช็อกโกแลต
สวยสวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง <laughs> ป้อมนี่แม่งโคตรก๊อตเลยสัตว์กูจะยากหมดแล้วนะ
อุ้ยไอ้ที่อุ้ยมันเหลือลูกซองตัวเดียวเหลือลูกซองข้างบนตัวเดียวสองตัวสองตัวลูกซองหมดเลยลูกซองหมดเลย
โอเคโอเคโอเค
พี่เปิดประตูทิ้งไว้สามตัวสามตัวมันเก็บศพไม่ได้
ได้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 
ดาวอยู่ใช่ไหมสองร้อยกว่าวิ
ไอ้เหี้ยแล้วทางออกบ้านเราแม่ง
โอ้ ตายตายตาย
ทางเดียวว่ะ
โอ้
ออกไปซิลบ้านได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปโดดบันไดมันออกนะเดี๋ยวพยายามวิ่งไปดึงบันไดให้
ตายตายตายอีกหนึ่ง ตาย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  ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ตายวะของเต็มเลยสัตว์เหี้ยบ้านร้อยศพ
<laughs> เกียร์ไม่มีเกียร์ไม่มี
ไอ้เหี้ยเลือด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 ป้อมเหลือหนึ่ง
เจ็ดตอนตายแล้วยังอมอยู่ของอ่ะ
โอ้แหลกว่ะ อันนี้ผมยิงเดี๋ยวเอาเอาลูกก่อน เอา
เอาไอ้เหี้ยไม่เห็นชื่อมึง
ครับผมผม
โอ้โดน double barrel เรียบร้อยแม่งดูดของไปแล้วสามตัวไอ้เหี้ยสี่ตัว สี่ตัวสี่ตัว
ปิดประตูแล้ว
เออปิดไปก่อน ดูดของไปแล้วถือบ้องด้วย
เอ้ากูเปิดอีกไอ้เหี้ย โอเคโอเค
ป้อมแตกป้อมแตก
หลบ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 
อีสัตว์
ไม่โดนว่ะ
แล้วแม่งมาตายตรงนี้เหี้ยบนเขาบ้านไม้แล้วก็บ้านเกาหลีไอ้สัตว์นี่สิบกว่าคนแล้วเนี่ยโทรหาฮาร์เบอร์แป๊บนึง ว่า เรียกกำลังเสริมจากฮาร์เบอร์กัน โลฮาร์เบอร์
จะออกไปเล่นไงจนซิลได้อยู่มันเล่นได้อยู่
บอกวางเลยนะวางเลย
เก่ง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 อยู่ไหนวะ นี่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 มึงเอานี่ไปเล่น ไม่หายก็ประตูธรรมดาก็ได้มันซิลได้อยู่
เออ
ทางกลับให้ทุกคน
กูเข้ามาไม่ได้เฮีย ฟักน้ำ
วางเตียงให้พี่เคยัง ปิดประตู
โอ้โห
เอ้ามันอยู่ในประตูบ้านเนี่ยมันโดนขังอยู่
มันยิงตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ยิงบ้องครับ
เออ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ไอ้เหี้ยแกโดนช้อนแกงว่ะ
มึงไปเอาข้าวนานจังวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ผมมองไม่เห็นนะผมมองไม่ทะลุอ่ะ
เอาไอ้เก่งไอ้เหี้ยเอ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้วมันปั๊มยาหลบไปทางขวา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สองตัวสองตัวสองตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ยเหี้ยเอ้ย reload หมดอีกแป๊บนึงหมดหมดหมด
เฮียเฮียเฮีย
ใครล้มอยู่เนี่ย
เปิดประตูเฮียมันอยู่สองตัวเฮียตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮียเฮียเปิดประตู
เอาเว้ยสู้ๆเว้ยเอาเอาเว้ย
เฮียเฮียศพเต็มเลยเฮีย เอ เค ห้าก็บอกเลยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นพวกเดียวกัน
เราไอ้นี่ได้ไหม
อีกตัวหนึ่งขวา
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิดปิด
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้กูตาย ไม่น่าจอแม่งแหลกชิบหาย
ตายหมดตายหมดตายหมดเคลียร์เคลียร์ไอ้เฮียแล้วกูจะปิดบ้านยังไงวะเนี่ยกูไม่ใช่คนสร้างบ้าน
เดี๋ยวกูอัพให้
ดึงมาได้
ว้าว เฮียกลับมาที่เดิม
กว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไอ้สัตว์
ไปข้างนอกพี่
เหี้ยบ้านแรงระเบิดหมดแล้ว
เอาปิด
บ้านก็ไม่ทำไม่เสร็จ เดี๋ยวไปเอาเกลือเอ้ย
เกลือเอาไปทำเหี้ยอะไรเกลือ
เอาเกียร์แล้ว
ใครปีนขึ้นไปคน
เกือบแล้วมึง
ใครใครมีเนี่ยนั่นน่ะ
เพื่อนเราเปล่า
ไอ้เหี้ยมันเก็บบันไดอยู่มันเก็บบันไดอยู่
ยิงมันยิงมัน มันเก็บไปหมดแล้วเหรอ
มีเนี่ยล้มมีเนี่ยล้ม
ขวาได้จะซ้ำ
ตัวไหนล้มเอ้ยตัวเปล่าอีกตัวล้ม ไม่เก็บได้นะเมื่อกี้นี้
เฮ้ยผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
อีกตัวตาย
พี่ตัวล่างบ้านเราอ่ะ
หมดสามตัวตายหมดสามตัว ไม่รู้ยิงไปก่อนแล้วกัน
ดำๆอ่ะ
มาอีกตัวหนึ่งข้างหลังท็อปหันไปเอ่อทิศสิบ ท็อป ท็อป <laughs> เกือบ
เฮ้ยกะเอาหน้ามาหมุนใส่กูด้วยนะไอ้เหี้ย
หัวแตกข้างบนไม่ตาย
พี่ซ้ายมือพี่อ่ะมันมีบันไดนะข้างหลังพี่อ่ะ
เออ
ทิศหลังพี่มีบันได
แลกไปดิคนละนัด คนละนัดดิเฮียตายไหมสัตว์กูเนี่ย ไกลจากไหนมาวะ เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยไม่ตายถามจริง ตาย
ใครวะ
ไอ้เฮียไม่ใช่เพื่อน
เดี๋ยวไป ในข้างหลังพี่
ตายตายตายข้างหลังตายเอ๊ะมาอยู่ข้างหลังเพิ่งก็ย่า
เลี้ยวขวาเอ็ก
ไปผมจะโดนไอ้สไลด์ยิงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโดดมาอีกแล้ว
ตายแล้วตายแล้วกูไปปั๊มยากันถอยทางปั๊มยากูปั๊มยากันเฮีย อุ้ยโหเสียง เฮียเสียงมันดังไงวะ
กูดับเลยอ่ะแล้วก็เผาตึกใส่หน้าเลย เมียกัมเมียกัมเมียกัมเมีย I give you rocket I give you rocket
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรอะโดนแล้ววะ
กูไล่ตีมันโอ้ยเหี้ยโดนยิง
หมดยังหมดยัง
ตึกตึกพี่ตึก
ตัวนึง
ตอก
ตายตายสองตัวเลยโอ้ยเหี้ยแสงแม่งเข้าตาไอสัตว์ตอนเย็นเล่นกับมันไม่ได้
ตา
ตาแทบบอดไอสัตว์ โอ้ไม่พร้อมไม่พร้อมเอางี้เดี๋ยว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 วางแผนนะวางแผนอ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ นี่นะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมอ่าแคมป์แคมป์เสร็จปุ๊บระเบิดระเบิดแถวไหนทวนที่เมื่อกี้ชี้ตรงไหน ทวนนี้ทวนนี้
เวลี่กูด
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แล้วก็เราจะโยนอันนี้เข้าไป
อืมอืม
อ่าอ่า
อ่าแล้วรอให้มันระเบิด
โอ้โห
เดี๋ยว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 เฮียเปลืองเลือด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  กูว่าแล้ว ไอเด็กเฮีย
ไก่ปลาเฮ้ย
ไอสัตว์เอ้ยกูต้อง
ปาระเบิด
กูต้องแดกอาหารใหม่อีกแล้ว
มึงก็มาเล่นด้วยกันเนี่ยไอ้ไก่ไหวเปล่าฝีมือมึงได้หรือเปล่า
แน่
นี่กูมาเล่นไม่กี่ชั่วโมงนี่ร้อยกว่าศพแล้วไก่
ส่งเขา
ศพ
เราแหละ
มันไม่แต
มันได้มันไม่เต็มมันไม่เต็มมันได้ใช่ป่ะยังได้เนาะเรายังยังมาเพิ่มได้เนาะอุ้ยเหี้ยอีกแล้วโอ้โห
ไม่ต้องไปไหนหรอกวันนี้เติมเลือดไปเถอะ
ไอ้เหี้ยกูตายดีกว่าเลือดเหลือสิบห้าไอ้ผาย
กูว่าไอ้พวกเหี้ยนั่นแม่งยิ้มแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งนี้แม่งไม่เอาอะไรหรอก
อ่ะทุกคนปรบมือพร้อมกันนะสามสองหนึ่งปรบมือ
มันก็จะ
เอ้ผอมผอมอยู่ผอมอยู่ดีกว่าครั้งที่แล้วอ่ะเอาละ
ไปไปไป
ไปดิไปมายืนในเล็กโอ้โห
ออกสิ
อย่าอย่ายืนโล่งนะอย่า
มากดเดี๋ยววัน
เดี๋ยวบนซ้ายไปเลย
เอาให้กูสร้างเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ข้างเปิด
กำแพงฝั่งนี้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 
ยัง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 
เฮ้ย
หน้ารูหน้ารูกดป้อมกดป้อม
ผมกดไปแล้วนี่
ลงมาลงมาจะวางแผนตอนนี้
ผมล็อกประตูขวาอยู่ถ้ามีตัวไหลมาผมจัดการเอง
ลูกเดียว
มีมีประตูขวาตัวนึง
โอเค
ระวังนะระวังยิงอัดเพื่อนระวังยิงอัดเพื่อนไอไอพวกยิงอ่ะฟังกันเองไอ้พวกไอพวกบ้องอ่ะยิงเนี่ยสามเหลี่ยมเห็นป่ะแปดลูกยิงเลยนับด้วยอย่ายิงเกินนะใครจะยิงคนสุดท้ายบอกด้วยว่าใครจะยิงอ่ะระวังระวังยิง
เฮ้ยตัวขวาจะไหลนะระวังนะ
ดูขวาอยู่
ยิงเสยเสยหน่อยเสยเสยหน่อยให้ห้าแผ่น
ผมรีบไปผมรีบไป
โอ้โหไอ้เหี้ยบ้องอัดใครเก็บของวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วแต่ชุดใหม่กันเลย
ลูกไฟกวาดทรายไว้เอาไอ้เหี้ยแล้วมันถอยอัดอัดไม่ให้ออก
มาเปิดต่อได้มาเปิดต่อได้
กระลาดกระลาด
เอ้าจอดข้างล่างเหรอ
ข้างบน
เราแคบลงมาอีก
เอาบ้องยิงไปลูก
ลงมาเล่นอีกเลย
นี่ขึ้นไปข้างบนหมดเลยเหรอ
มันขึ้นมาไม่ได้บ้องหมดบ้อง
ห้องหลัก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 ห้องเตียงขวา
ให้มันขึ้นตรงนั้นไปเราเราไม่เจาะเราเจาะลงกดลงเลยขอบประตูนั้นก็ได้
พอดีผมเอายามาให้อ่ะไม่รู้อยู่ไหนกันแล้ว
ซ้ายมือคนนั้น
โอเคโอเคนี่นี่ข้างหลัง
แตกแล้วข้างล่างแตก
งั้นเดี๋ยว
ดึงหน่อยดึงหน่อยมันตายมันตาย
ก่อนนะก่อนลงนะ
โอเค
พี่เล่น
เลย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 มึงลงไปข้างล่างเลยก็ได้เช็คแผ่นนี้ได้เท่าไหร่
เจ็ดร้อย
โอเคโอเค
อ่า
แผ่นนั้นแผ่นเดียวเรื่องที่โฟเรื่องที่โฟเฮ้ยมึงมึงนี่เหรอเช็คของมาเนี่ย
เอ๊ะมันโดดลงข้างล่าง
ผมอันนี้ผมผม
อย่ากลางแผ่นนี้เลยกลางแผ่นนี้เลย
ห้องของไม่หว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีไม่ได้เอาไม่ได้เอามา
เขาสลับไปเลยเดี๋ยวจะ
ไม่เดียวนะลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวเฮ้ยกำแพงนั้นไม่แตก ลงไปได้ลงไปได้
เฮ้ยอีกตัวนึงอยู่ในรูนี้อีกตัวนึงอยู่ในรูขวาขวาซ้ายซ้ายหลังหลังหลัง
เคเคเค
ซ้ายซ้ายนั่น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  เปิดประตูเปิดประตู
เจ็บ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 
ทำอะไรตรงไหนตรงไหน
ใครมายิงบิ้วหน่อย โอเควางบิ้วแล้วกดบิ้วกดบิ้วมากดบิ้วเร็วๆข้างบนชั้นสอง
เก็บศพปืนมา
บอกไปก่อน
โอ้ย
โอ้ยเฮียดินปืนทั้งแถวเลยนี่ห้องของห้องปืนมาอยู่นี่จบแล้วทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีเติม
เราไม่ได้เช็คไม่ได้ดูไม่ได้ไปบล็อก ทางเว้ย
เฮ้ยมันกลับมาแล้วตรงนี้เข้ามาในบ้านด้วย
บิ้วเขียวมันซิลไม่ได้
มันอยู่มันอยู่หน้ามันอยู่ประตูขวาล่างพี่
ข้างล่างลงไปท็อปขวามือขวามือ
ไม่รู้มันขึ้นยังไงวะอันนี้คือเราบล็อก
เก็บเสียงไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันย่องตามหลังมา
เฮ้ยได้บ้องเพิ่มสิบสี่ลูกนะ
มองไง
หายไปไหน
วิ่งวนไม่ได้ชั้นนี้ป่ะที่เข้าได้ จะอีกชั้นหนึ่งที่ต้องลงต่ำกว่านี้ครับ
ห้องชุด
นี่ต้องลงบล็อกนี้มั้ง
โอ้ชุด
พี่เคพี่เคอยู่ไหนผมเอาข้าวมาให้ข้าวมาแล้ว
เออมาโอ้โหหิวตาลายหมดแล้วเนี่ย
ขาหมูเยอรมัน
ข้าวหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังมี
โอ้
ยังง่วงไม่ต้องห่วงไม่ห่วงมีอีกมีอีกขาหมูเยอรมัน
ย ไหนวะโอ้โหเหี้ยเอ้ยคนขอไม่ได้แดกไอ้เหี้ยคนแดกไม่ได้ขอ โอ้แล้วดูแม่งไปหมดเลย
ข้างหลังพี่เคข้างหลังข้างหลัง